สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงรอบเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ สามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศี ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนากันย์รับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนา สามารถดูตามราศีได้รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพุธหรือว่าเลขสี่ไทยค่ะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ ดาวพระพุธมาสถิตอยู่ในภพเรือนปุตตะ แล้วช่วงนี้ก็มีการโคจรเดินเร็วด้วยนะคะ ปุตตะในที่นี้หมายถึงการลงทุนระยะสั้น การเรียนรู้สิ่งต่างๆ นวัตกรรม หรือการทำอะไรร่วมกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ตัวท่านมักจะมีความสดใสน่ารัก มีคำพูดที่ค่อนข้างฉะฉานนะคะ ในช่วงระยะนี้ แต่ก็ต้องระมัดระวังในจุดที่อาจจะเป็นเรื่องของภาวะอารมณ์ หรือว่าการพูดบางอย่างคิดเร็วพูดเร็ว เนื่องจากอังคารวิปริตร่วมสถิตในภพเรือนปุตตะ อังคารพุธเป็นดาวคู่วิวาทะ สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะทำให้เจ้าชะตามีในเรื่องของการพูดเร็วไป การคิดเร็วไป แต่ในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะ ดวงดาวบอกในจุดที่จะเกิดสิ่งที่ท่านจะประสบความสำเร็จ การคิดเร็วของท่านเป็นสิ่งที่ดี เพราะได้ตำแหน่งที่ดี ท่านจะมีความเป็นตัวของตัวเองได้ดี การตัดสินใจในเรื่องสำคัญมักจะเกิดขึ้น บางคนมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากบริวาร จากบุตรหลาน จากคนที่แวดล้อม จากลูกน้องของท่านเหล่านี้ค่ะ แต่ดาวพระพุธพอเขาวิปริตร่วมเขาโคจรเดินเร็ว ก็ต้องระวังในเรื่องของการสื่อสาร โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับการงาน อะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวตนของท่านโดยตรง เพราะจะทำให้ภาวะอารมณ์หงุดหงิดได้ง่าย อาทิตย์ก็กุมร่วม แต่อาทิตย์กับพุธเป็นดาวคู่วิชาการส่งเสริมให้ช่วงระยะนี้ ท่านจะมีในเรื่องของการทำงานบางอย่างที่เป็นโปรเจกต์ เป็นความลับ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับระบบออนไลน์โซเชียล มีเกณฑ์ของการได้รับโชคลาภ มีเกณฑ์ของการคิดในเรื่องการลงทุน บางคนอาจจะต้องการนำเงินไปลงทุนเพิ่ม หรือบางคนมีเกณฑ์กับเรื่องโชคลาภต่างๆได้ดีค่ะ ก็จะเป็นจุดที่จะทำให้เจ้าชะตานั้นค้นพบในเรื่องของสิ่งใหม่ สิ่งที่อยากได้ หรือสิ่งที่ท่านปรารถนาจะทำตั้งนานแล้วในช่วงระยะนี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่จะได้คิดจะได้เริ่มทำนั่นเองค่ะ พอวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ดาวตัวตนยกมาสู่ภพเรือนอริ ช่วงระยะนี้ถึงแม้จะมาอยู่ในภพอริ เขาสถิตกุมร่วมกับเจ้าเรือน ซึ่งดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นเกษตรเรือนสอง ถือว่าเป็นบ้านของเขา เกิดเป็นดาวคู่สมพล เจ้าชะตานั้นจะระมัดระวังในเรื่องคำพูด แต่บางครั้งก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการไม่กล้าพูดก็ได้ในช่วงระยะนี้ แต่เนื่องจากดาวตัวตนมีการโคจรเดินเร็ว เวลามีปัญหาอะไรเข้ามา ท่านจะสามารถแก้ไขได้อย่างคล่องแคล่ว ใช้ทักษะทางด้านการสื่อสารได้ดีนะคะ หลังจากช่วงกลางเดือนไปแล้วถือว่าดาวตัวตนของท่านค่อนข้างเข้มแข็งขึ้น เพราะได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวที่เรียกว่าเทวีโชคแล้วก็จุลจักรนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นโชคลาภจะเกิดจากตัวท่านเองที่จะเป็นคนก่อเกิดในเรื่องราวต่างๆได้ดีค่ะ และดาวอาทิตย์ก็มากุมร่วมด้วยมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม ได้ตำแหน่งประเกษตร วินาศเป็นอริ อาจจะมีสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้าง หรือวินาศสิ่งนี้นะคะ อาจจะหมายถึงเรื่องของคดีความก็ได้ ใครที่มีคู่คดีความต่างๆ ก็ช่วงระยะกลางเดือนไปแล้วระมัดระวังในเรื่องคำพูด มีเกณฑ์ของการเจรจานะคะ มีเกณฑ์ของการจบด้วยดี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูด้วยว่าดาวในตำแหน่งเนี้ยมีตำแหน่งดาวดวงใดที่จรมาเป็นกาลกินีจรในรอบปีนั้น ท่านก็จะได้รู้ว่าต้องระวังสิ่งใดมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ก็เชื่อว่าช่วงระยะนี้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาส่งเสริมให้เจ้าชะตารู้จักความเหน็ดเหนื่อย แล้วก็รู้จักที่จะกอบโกยประสบการณ์ชีวิต โฟกัสไปในเรื่องของการแก้ไขปัญหาได้ดีนั่นเองค่ะ และถือว่าช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าเจ้าชะตาต้องอย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอื่นเยอะที่เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องการวิวาทะหรือว่าที่เกี่ยวกับการยื่นมือเข้าไปช่วย เพราะว่าเมื่อดาวตัวตนมาอยู่ในภพเรือนอริก็อาจจะส่งผลเกิดปัญหาได้ง่าย อาทิตย์และเสาร์กุมร่วมเป็นดาวคู่ธาตุไฟ แต่เมื่อได้ตำแหน่งประก็เรียกว่าเรื่องของคนอื่นสิ่งอื่นก็อาจจะมากลายเป็นปัญหาของเจ้าชะตาเองได้ด้วยเช่นกันนะคะ ปัญหาในที่นี้ก็อาจจะเป็นปัญหาคู่คดีความ ปัญหาคู่หุ้นส่วน ปัญหาเกี่ยวกับการงานได้ทั้งสิ้นเลยค่ะ อยู่ที่ตัวท่านว่าท่านจะตัดสินใจเลือกอย่างไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวตัวตนได้ตำแหน่งที่เป็นโชค แล้วก็ถึงแม้จะมีความเหน็ดเหนื่อย มีการปรับเรื่องวาจาวาทศิลป์ต่างๆ ท่านก็สามารถทำได้ดีนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ ในภพเรือนปุตตะของท่านนะคะ พอวันที่ สิบสาม ย้อนกลับมาค่ะ วันที่ สิบสาม ดาวพระศุกร์เขายกมากุมร่วม เกิดเป็นตำแหน่งดาวคู่มิตรกุมร่วมกับดาวอังคาร อังคารเดินเร็ว แสดงว่าช่วงระยะนี้เรื่องของการสื่อสารของท่านค่อนข้างโดดเด่นกับการตัดสินใจอะไรได้แบบรวดเร็วค่ะ และดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วย ได้โชคลาภ มีเกณฑ์กับการได้เงินจากการเสี่ยงโชค มีเกณฑ์จากการได้เงินเรื่องของดิจิตอลออนไลน์มีเกณฑ์กับเรื่องบริวารเข้ามาส่งเสริม หรือบางท่านอาจจะมองหาเรื่องของการลงทุนเพิ่มต่างๆ ช่วงระยะนี้มองว่ามีคนเข้ามาส่งเสริมนะคะ มีคนเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานของท่านได้ดีค่ะ ผู้ใหญ่เห็นผลงานของท่านแล้วปิ๊งไอเดีย เกิดอาจจะให้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็ให้ท่านไปต่อยอดโปรเจกต์นั้นๆ และท่านก็จะสามารถทำได้ดีนั่นเองค่ะ ถือว่าช่วงระยะนี้เป็นช่วงที่วางแผนระบบเริ่มทำงานแล้วอาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหา แต่เจ้าชะตานี้มีเกณฑ์กับเรื่องของการได้สินทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถยนต์ที่ดินนะคะ เพราะว่าย้อนกลับมาดูในภพเรือนพันธุของท่านนะคะ ภพเรือนพันธุในวันที่ หนึ่งถึงห้า อังคารมาสลับเรือนกับดาวพฤหัสอยู่ ลักษณะแบบนี้มีเกณฑ์ได้มรดกทรัพย์สิน มีเกณฑ์ได้การเงินนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์กับการได้รับการส่งเสริมหรือบางคนอาจมีเกณฑ์จากการได้เงินก้อนจากส่วนแบ่งของที่บ้าน ต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกุมร่วมกับดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์เขาเกิดเป็นดาวคู่มิตรในภพพันธุ มีเกณฑ์ได้โชคลาภ บางคนนำเลขบ้าน เลขรถไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีเกณฑ์กับการถูกหวยถูกลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ไม่ได้แนะนำให้ซื้อแต่ว่าดวงชะตาของท่าน เอ่อ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะนั้นสิ่งต่างๆจะเกิดผลประโยชน์กับท่านได้ดี ก็ถือว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเลย ดวงดาวถึงแม้จะมีความขัดแย้งบ้าง ดาวตัวตนไปอยู่ในภพอริบ้าง แต่ท่านจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ เพียงแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องความเครียด เพราะดาวราหูเล็งลัคนาเล็งกับบ้านคู่ศัตรู คือตำแหน่งดาวตัวตนของท่านค่ะ เมื่อเล็งกับตัวตนก็อาจจะเกิดปัญหาความเครียดเกิดขึ้นได้ ใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมร่วม หรือว่าใครที่มีคู่ค้าหุ้นส่วน มีการทำอะไรร่วมกับคนอื่น ผลประโยชน์ร่วมกัน หรือจะเป็นเรื่องของคดีความต่างๆ จะส่งผลให้เจ้าชะตามักเจอกับอุปสรรคปัญหานั่นเองค่ะก็ต้องบริหารจัดการความเครียดให้ดีนะคะ มีเกณฑ์กับการที่โดนคนใส่ไฟใส่ความพูดจาไม่ดีถึงท่าน หรือบางคนอาจจะพูดให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงเกิดขึ้นได้ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจจะเกิดขึ้นเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งค่ะ แต่ทีนี้เจ้าบ้านเขามาอยู่ในภพมรณะ ได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชค ความเครียด ความเปลี่ยนแปลงนี้แลกมาด้วยโชคลาภเป็นลักษณะของทุกขลาภก็ได้ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาแต่ละบุคคลนะคะ และท่านที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวใดอยู่ในราศีมีน มาเจอกับดาวราหูต้องย้อนกลับไปฟังเลยนะคะ กับคลิปราหูย้ายอยู่ในช่อง playlist ค่ะ ท่านจะสามารถ plan ได้ว่าจะบริหารจัดการอย่างไร บางคนพอมาเจอกับดาวคู่ส่งเสริมกันกลายเป็นว่าดวงชะตากลับฟื้นตัวแบบนี้นะคะ เพราะนั้นจึงมีความผันแปรแตกต่างกันไปตามแต่รายบุคคลนั่นเองค่ะ และเรามาดูตำแหน่งดาวพฤหัสกันค่ะ ดาวพฤหัสกุมร่วมดาวพระเกตไปจนถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภพเรือนมรณะเป็นภพแห่งวิญญาณก็ได้ค่ะ เป็นภพของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายต่างๆ มีเกณฑ์ได้โชคลาภ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภในเรื่องการเงินด้วย เพราะว่าเขาเล็งกับภพเรือนการเงินนะคะ ถึงแม้จะอยู่ในภพมรณะแต่เป็นลักษณะของการได้โชค การเดินทางของท่านจะนำมาซึ่งสิ่งต่างๆที่ทำให้เจ้าชะตาได้เห็นช่องทางของรายได้ บางคนก็มีเกณฑ์กับการได้รายได้เพิ่มได้รายได้เสริม แล้วเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ พอ สามสิบ เมษายนดาวพฤหัสมาอยู่ในภพสุภะได้ตำแหน่งจุลจักร ท่านจะได้โชคลาภที่ ก้อนใหญ่จะได้โชคลาภที่จะทำให้เจ้าชะตาฟื้นพลิกชะตากลับมาอีกครั้งค่ะ การเงินของท่านจะฟื้นอีกครั้ง ภพเรือนสุภะของท่านเป็นภพเรือนการเงินของโลก จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินในวิถีชีวิตของท่านอย่างแน่นอนเลยแหละค่ะ เพราะนั้นช่วงระยะนี้ใครที่เจอปัญหาอยู่ต้องบอกอย่างเดียวว่าให้สู้เลยนะคะ เพราะว่าดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ มีการโคจรอยู่ในทุสถานภพแบบนี้ก็อาจจะต้องแลกมากับความเหน็ดเหนื่อย การจะได้เงินมา การจะได้อะไรมาไม่ได้ง่าย จะต้องแลกกับความทุกข์ความเศร้า แต่ท่านจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ ดาวพระเกตเข้ามาในภพเรือนนี้อาจจะกระตุ้นให้ เกิดเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการทำอะไรที่เกี่ยวกับการย้ายถิ่นที่อยู่ หรือบางคนถ้าพื้นดวงชะตาเดิมมีดาวเสียกุมอยู่นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการเสียการเงินได้ เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวัง ไม่ว่าดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรค่ะ เรื่องของการบริหารจัดการควรจะวางแผน ควรจะมีเรียกว่าแผนที่หนึ่ง แผนที่สอง เมื่อแผนที่หนึ่งไม่เป็นไปตามเป้า แผนที่สองเข้าสำรอง ท่านก็จะได้ไม่ต้องระแวงในเรื่องของการใช้ชีวิตมากนักค่ะ เพราะอย่างที่แจ้งพอพฤหัสยกมาอยู่ภพเรือนสุภะ รออีกแค่แป๊บเดียวนะคะ อีกแค่ประมาณสองเดือนค่ะ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในด้านดีแล้วไปเช็คดูว่าใครที่มีดาวตั้งรับนะคะ โดยเฉพาะดาวอาทิตย์อยู่ในราศีพฤษภในภพสุภะของท่าน บอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีกันย์จะประสบความสำเร็จในเรื่องของดิจิตอลออนไลน์ ในเรื่องของการเงินที่ได้มาแบบฟลุกๆนะคะ หรือว่าการเงินแปลกๆ การเงินจากสิ่งลี้ลับ ถูกหวยรวยเบอร์แบบนี้ อาจจะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาที่ผูกลัคนาแล้ว มีดาวอาทิตย์ตั้งรับอยู่ในภพสุภะของท่านค่ะ ก็ต้องดูว่าท่านจะพบเจอกับเรื่องใดบ้าง และหากใครที่อยากผูกลัคนากันส่วนตัวอยากทราบตำแหน่งดาวตั้งรับ ก็สามารถแอดรายละเอียด คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้มาได้นะคะ และชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ต้องบอกว่าความอดทนของท่านไม่ได้เหนื่อยเปล่าเลย เดือนนี้ทั้งเดือนต่อให้ท่านเหนื่อยทุกข์แค่ไหนจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือตลอดค่ะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภ ใครที่มีบ้านเช่ามีรถให้เช่ามีสินทรัพย์ต่างๆ ท่านจะสามารถนำสินทรัพย์มาแปลเป็นทุน หรือว่าจะสามารถต่อยอดสินทรัพย์ บางคนอาจจะมีบ้านที่รอคนมาเช่า อาจจะมีรถที่ไม่ได้สร้างรายได้ อยู่ๆเกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมานำมาให้ก่อเกิดรายได้ อาจจะเป็นช่วงระยะนี้นะคะ แล้วก็คำพูดคำจาของท่าน ถึงแม้จะมีดาวคู่ศัตรูก็ตาม แต่การคิดเร็วการตัดสินใจเร็ว อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ ท่านนั้นจำเป็นที่จะต้องทำอะไรให้เกิดผลสำเร็จโดยเร็ว ส่งผลให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันค่ะ ฝ่าฟันอุปสรรคเดือนนี้ไปให้ได้นะคะ สิ่งต่างๆจะทำให้เจ้าชะตาประสบกับความสำเร็จมีการเงินเข้ามานั่นเองค่ะ และเรามาดูในเรื่องคู่ครองคนรักกันบ้าง ดาวราหูเล็งลัคนาแน่นอนว่าพินทุบาท ทุกข์ใจเหนื่อยใจ เกิดความเครียดเกิดความระแวงเกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพของคู่ก็ได้ เพราะว่าราหูเป็นดาวเจ้าเรือนอริ เกิดปัญหาในเรื่องของความเข้าใจผิดความอึมครึม และราหูเป็นดาวธาตุลมที่มักจะมีความโลดโผนเป็นลักษณะของอยู่ๆก็คุยกันดีๆ แล้วก็ทะเลาะกันแบบนี้นะคะ ก็ต้องควบคุมภาวะอารมณ์ทั้งตัวท่าน แล้วก็ทั้งคู่ครองคนรัก มีเกณฑ์กับการได้พบเจอคู่ที่เจ็บป่วยได้นะคะ หรือว่ามีเกณฑ์กับการที่ได้พบเจออุปสรรคปัญหาก่อน แล้วถึงจะได้พบเจอความรักแท้นั่นเองค่ะ สำหรับคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคู่คนเก่ากลับเข้ามา มีเกณฑ์พบเจอคู่คนในแดนไกล หรือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นที่อยู่ของท่าน ส่งผลให้ได้พบเจอกับคู่ครองคนรักนั่นเองค่ะ แต่ก็ถือว่ายังไม่ใช่จุดที่จะปิ๊งรักได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสมาอยู่ในทุสถานภพ ซึ่งเป็นดาวคู่ครองของท่าน ก็รอให้เลยช่วงเมษายนไปแล้วค่ะ พอดวงดาวเดินอยู่ในจุดที่ดี เดี๋ยวช่วงระยะนั้น มีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ไปอีกหนึ่งปียาวๆเลยนะคะ รออีกสองเดือน เพราะว่าพอดาวเดินดีสิ่งต่างๆจะเข้ามาสนับสนุนหนุนนำเจ้าชะตา และท่านใดที่ผูกลัคนาอย่างที่แจ้งค่ะ พอเจอดาวอาทิตย์ ท่านจะพบเจอคนที่มีอำนาจ มีบารมี มาคอยส่งเสริมมาหนุนนำดวงชะตา หรืออาจจะคอยส่งเสริมอยู่เบื้องหลังก็ได้ เนื่องจากดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเพราะนั้นก็ต้องย้อนกลับไปดูดาวตัวตนของแต่ละคนว่าอยู่ในภพเรือนใด และในรอบปีนั้นดูตำแหน่งดาวพฤหัสนะคะว่าจรมาเป็นตำแหน่งใดด้วย หากจรมาเป็นเดชในรอบที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพสุภะ ก็จะถือว่าท่านจะได้พบเจอคู่ที่มีชื่อคู่บุญคู่บารมี ได้สร้างสินทรัพย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์ใหญ่การซื้อบ้านซื้อรถแบบนี้นะคะสำหรับรายบุคคลของเจ้าชะตาค่ะ และสำหรับดาวพระศุกร์ใช้ทายเรื่องหัวใจเรื่องความรักเรื่องเงินทอง ดาวศุกร์ หนึ่งถึงสิบสาม ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อยู่ในภพพันธุ ช่วงนี้ใครเห็นใครก็ชอบใครก็รักมีความเสน่หา ท่านมีเสน่ห์ด้วยตัวท่านเอง ท่านเป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานอ่อนโยน หรือไปเตะตาต้องใจใครเข้าในช่วงระยะนี้นะคะ ความรักสดใส แล้วพอวันที่ สิบสาม ดาวศุกร์มาได้ตำแหน่งเทวีโชคในภพปุตตะอีกความรักใหม่จึงมักเกิดขึ้น แต่ก็ระมัดระวังในจุดที่อาจจะทำให้พบเจอคู่ได้มากกว่าหนึ่งคน หรือว่ามีตัวเลือกเข้ามาเยอะแล้วเลือกไม่ถูก ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ แต่เชื่อว่าช่วงระยะเดือนนี้ทั้งเดือน ความรักสดใสส่งเสริมกันดี แล้วก็มีอะไรก็จะพูดจาเจรจาพูดคุยกันอย่างดี หรือถ้าท่านมีปัญหาอะไรนะคะ ท่านก็จะสามารถที่ มีเหตุให้เกิดการเห็นอกเห็นใจกันเพียงแต่อย่าลืมว่าเดี๋ยวพอวันที่ สิบสาม พอศุกร์มาอยู่ในบ้านของดาวเสาร์เป็นดาวคู่พลัดพรากแล้วเจ้าเรือนไปอยู่ในภพอริด้วย ก็อาจจะเป็นปัญหาขัดโชคลาภกันบางอย่าง หรือมีความรักอาจจะมีโชคเข้ามาหรือเสียบางอย่างไปลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลทุกอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงค่ะ ถือว่าโดยรวมๆแล้วดวงชะตาของท่านในเดือนนี้ทั้งเดือนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ในเกณฑ์ของการวางแผน อยู่ในเกณฑ์ของการแก้ไขปัญหา แล้วก็เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตไปในด้านดีนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วยนะคะ และหากใครอยากฟังคลิปดวงชะตาล่วงหน้า สามารถสมัครมาได้ที่ วี ไอ พี Group ค่ะ เพียงเดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร สามารถร่วมบริจาคได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างค่ะ ขอบพระคุณทุกท่าน แล้วก็ฝากกดแชร์ให้กับคลิปนี้เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับดิฉันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ สวัสดีค่ะ